ก็สวัสดีครับท่านสมาชิกนะครับ สวัสดีครับทุกๆท่าน นะครับท่านสมาชิก ท่านสมาชิก วันนี้ผมก็จะถือโอกาสนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการสรุปรวบรวมสองตัวบนสองตัวล่างแล้วก็สามตัวบนตรงนะครับ เลขของผมนะครับเป็นชุดปักหลักตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะนำอธิบาย ไปทีละขั้นนะครับขอให้ท่าน ดูคลิปผมแล้วก็ทำความเข้าใจไปทีละขั้นทีละตอนนะครับ วันนั้นที่ว่า เราได้สรุปไว้ก็คือที่เลขสองห้านะครับสองตัวบนเราได้อยู่ชุดเดียวคือสองห้าห้าสองนะครับ ทีนี้ก็มีท่านสมาชิก น้องๆบางท่านทักมาทางไลน์อาจารย์ถ้าเกิดว่าห้ามันดับล่ะ ห้ามันดับแล้วศูนย์มันจะไปจับกับเลขอะไร ผมก็เลยเอะใจขึ้นมาว่าเราต้องไปหานะครับ เผื่อมันพลาดได้นะครับ <coughs> ผมก็เลย ต้องขยับมาดูตรงนี้นะครับ อย่างงวดนี้ผมจะยึดยึดห้ากับศูนย์อยู่แล้วแหละเพราะว่าห้ากับศูนย์ในสูตรนู้นที่ผมเคยอธิบายว่ามันชนห้ากับศูนย์นะครับผมจะยึดห้ากับศูนย์ไว้ที่สิบหน่วยบน นะครับสำหรับงวดนี้ ทีนี้เราก็มาดูสูตรนี้ สถิติสูตรนี้ถ้าเขาหลุดอีกงวดหนึ่งเขาจะมานะครับอันเนี้ยผมก็เลยยึดตัวนี้ไว้ก็คือหกเก้าสองนะครับ อ่าหนึ่งตัวเนี้ยมันติดดับอยู่แล้วหนึ่งตัวเนี้ยคือตัดออกนะครับ มันก็จะเหลือหกเก้าสองนะครับ ไอ้หกเก้าสองเนี่ย ก็จะต้องมาจับกับชุดนี้เห็นไหม หกเก้าสองเห็นไหมครับมันจะชนอยู่ที่สองกับหก เห็นไหมครับ หกเก้าสอง มันจะชนที่สองกับหก เห็นไหมครับ ฉะนั้นผมจะต้องเอาสองกับหกนะครับเพื่อจะมาจับกับห้าศูนย์นะครับทีนี้นะ มันก็จะได้อยู่ที่ หกศูนย์ หกห้า สองศูนย์แล้วก็สองห้าซึ่งก็ยังติดตัวเด่นเราอยู่นะครับ เนี่ย ผมก็จะจับตามนี้นะครับหกศูนย์ หกห้า สองศูนย์กับสองห้านะครับ ทีนี้ผมก็เลยไปนั่งทำหลักสิบนะครับหลักสิบ หลักสิบปกติเขาก็เดินเดินเข้าเข้าออกออกนะครับหลุดหลุดนะหลักสิบงวดนี้ผมได้อยู่ที่หกเจ็ดเก้าสองสี่นะครับหลักหน่วย เห็นไหมฮะหลักหน่วยได้เจ็ดเก้าศูนย์ สามสี่ห้าซึ่งมันสามารถมันแยกกันชัดเจนนะครับว่าหลักหน่วยก็คือมีแค่ศูนย์กับห้า หลักสิบมันมีแค่หกกับสองดังนั้นเราปักหลักนะครับ ก็คือหกศูนย์ หกห้านะครับหกห้าเนี่ยมันติดดับดับแต้มอยู่นะครับแต้มหนึ่งกับแต้มห้าติดดับอยู่ เนี่ย หกศูนย์ หกห้า สองศูนย์แล้วก็สองห้าทีนี้ เราก็มาดูนะครับ เมื่อได้อย่างนี้เราก็ไปดูการจับสองตัวแล้วก็สามตัวตรงนะครับ นะครับ ท่านสมาชิกแคปหน้าจอไว้ดูนะครับหลังจากหวยออกนะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่า เพราะอะไรทำไมผมถึงต้อง เอายึดสามตัวสามชุดนี้ไว้นะครับเพราะว่าเลขอย่างที่ผมบอกเมื่อตะกี้อยู่แล้วนะครับว่า เลข หลักสิบมันจะได้ที่ หกกับสองหลักหน่วยจะได้อยู่ที่ห้ากับศูนย์นะครับ ทีนี้ตัว หกห้าเนี่ยมันติดแต้มดับเห็นไหมครับ ติดแต้มดับที่สิบหน่วยนะครับ เราก็ตัดออกไป นะครับ ก็จะเหลือสามชุดตรงๆก็คือสองห้า สองศูนย์ หกศูนย์นะครับ เลขสามตัวนะครับจะเหลืออยู่ตรงๆก็คือสามชุด สองห้า สองศูนย์แล้วก็หกศูนย์นะครับ อยู่ที่ประมาณนี้ ทีนี้ เราก็มาดูที่หลักร้อยของเรานะครับ ที่ผมเคยคำนวณเอาไว้แล้วนะครับหลักร้อยเราก็ยกก็มา วันนี้เราจะมาดูสามตัวเรามาทำสามตัวกันนะครับเราก็ยกมานี่ นะครับ ยกเข้ามานะครับ หลักร้อย แล้วเข้ามาจับกับแต้มรวมนะครับแต้มรวมของเราก็คือเก้าศูนย์สองสามนะครับ งวดนี้เก้าศูนย์สองสามแต้มรวมเข้ามาแล้วสามงวดนะครับ งวดนี้งวดที่สี่จะต่อไหมนะครับเก้าศูนย์สองสาม อย่างที่ผมบอกนะครับว่า หลักร้อยเดินเลขคี่มาแล้วสามงวดนะครับมันก็จะเหลือเด่นอยู่ที่สองกับแปดนะครับ ทีนี้ หลักเลขคี่ก็คือจะเหลืออยู่ฝั่งนี้นะครับเจ็ด แล้วก็สาม นะเจ็ดแล้วก็สามนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็คือตัวรองนะครับ ฝั่งนี้คือตัวรองคือเข้าตรงแต้มแต่หลักร้อยก็ไม่มีนะครับหลักเนี้ยฝั่งนี้นะครับ นี่คือตัวรองนี่คือตรงๆนะครับทั้งหมดก็คือสิบสองชุด นะครับตรงๆคือสิบสองชุดทีนี้ถามว่าทำไมผมวงแดงๆไว้ที่สองสองห้าแล้วก็แปดสองศูนย์คือโดยส่วนตัวนะครับอันนี้ ไม่ด่ากันนะครับถ้าเกิดว่าเลขมันไม่เข้าคือโดยส่วนตัวผมชอบอยู่ก็คือหลักร้อยที่เป็นเลขคู่นะครับ หลักร้อยที่เป็นเลขคู่ ผมว่าเลขคู่ต้องมานะครับเลขคี่ไม่น่ามาแล้ว นะครับในผมผมชอบโดยส่วนตัวผมนะครับ ก็คือสองสองห้า ตัวเดียวนะครับที่เป็นชัวเด่นของเราสองสองห้านะครับ นอกนั้นก็ ถือว่าเป็นตัวรองนะครับ ไม่ไม่ทิ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดชุดรองหรือว่าชุดเด่นนะครับเลขทั้งหมด ตรงๆนะครับท่านไม่ต้องกลับนะครับห้ามกลับนะฮะ เพราะว่าถ้า เล่นเลขผมเนี่ยผมจะปักหลักอยู่แล้วท่านไม่ต้องไปกลับเลยถ้าถ้าเกิดว่ามันออกเป็นตัวโต๊ดเนี่ย ก็ถือว่าผิดนะครับผมผิด ก็ถือว่าผิดก็เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเล่นในเลขของผมเนี่ยผมจะเล่นชุดชุดตรงอยู่แล้วนะครับ ปักชุดตรงลงมา ก็อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจนะครับของแต่ละท่าน ตัวผมเองอ่ะ ตัวของผมเองผม ผมว่าเลขคี่ไม่มาหลักร้อยนะครับ อันนี้คือโดยส่วนตัวนะครับท่านไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับ ฉะนั้นขอให้ท่าน นำไปพิจารณานะครับเพื่อใช้ในการลงทุนได้นะครับสำหรับเลขสองตัวบนตรง แล้วก็เลขสามตัวบนตรงนะครับ ระหว่างเลขคี่ฝั่งนี้นะครับ ที่เป็นเลขสามกับเลขเจ็ดนะครับเลขสามกับเลขเจ็ด ท่านต้องต้องดูนะครับว่า <coughs> หากท่านชอบเลขสาม กับเลขเจ็ด ท่านจะชอบตัวไหนนะครับ ลองดูนะครับลองลองใช้ดุลพินิจดูนะครับ สำหรับเลขสองตัว ล่างนะครับผมก็จะขอสรุปไว้ในคลิปนี้เลยนะครับถือว่าเป็นคลิปสรุปเลขทั้งหมด นะครับ <coughs> สองตัวล่างนะครับ งวดที่สามนะครับจะมาไหมจะต่อไหมนะครับ สองตัวล่างวันนี้ ผมสรุปลงมาแล้วนะครับผมจะเหลือแค่สี่ชุดนะครับ สี่ศูนย์ ห้าเก้า หกศูนย์แล้วก็หกหนึ่ง นะครับท่านไม่ต้องถามนะครับว่าเลขมาทำไมมันเหลือมาแบบนี้นะครับ ถ้าท่านเชื่อ ในสิ่งที่ผมเป็นอยู่ท่านเชื่อในสิ่งที่ผมทำอยู่ให้ท่านเล่นตรงๆท่านไม่ต้องกลับนะครับเล่นตรงๆนะครับสองตัวล่างสี่ชุดนะครับงวดที่แล้วผมให้ไปสามชุด อันนี้ผมปิดเองที่ว่า ผมปากหนักที่ไม่ได้เตือนว่า เลขแปดสามอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องตัดหรอกครับเพราะเลขมันสามชุดแต่ผมดันไปตัดแต่ผมก็ปากหนักนะผมไม่ได้บอกท่านสมาชิกว่าไม่ต้องตัดหรอกครับแค่เก็บไว้เล่นเป็นตัวรองไว้ นะครับแต่ผมเล่นนะครับผมได้ เลขสามชุดผมก็เลยได้อยู่อันนั้น งวดนี้สี่ชุดนะครับไม่ต้องกลับนะครับย้ำว่าไม่ต้องกลับสี่ชุดตรงๆนะครับมาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับเลขล่างนะครับผม ขอสรุปรวบไว้ทีเดียวนะครับเลขล่าง สี่ชุดนะครับ แล้วก็เลขบน นะครับสามชุดตรงๆ แล้วก็ สามตัวบนตรงนะครับฝั่งนี้เป็นตัวเด่นนะครับฝั่งนี้เป็นตัวรอง ฝั่งนี้หลักร้อย แต้มนะครับคือมันได้แต้มผมก็จะเอาหลักร้อยมาใส่ ยึดแต้มไว้นะครับ อย่างตัวเนี้ยมันเราไม่มีเลขห้าหลักร้อยใช่ไหมครับแต่ก็ ยึดแต้มไว้นะครับแต้มสอง ก็ให้เล่นตรงๆนะครับก็สิบสองชุดท่านชอบตัวไหนท่านก็นำเอาไปใช้ได้เลยนะครับจะให้ผมฟันตรงไปตัวเดียวผมมันทำไม่ได้นะครับ คือเอาความจริงมาคุยกัน เราซื้อหวยตัวเดียว ท่านอาจารย์ไหนเก่งท่านก็ไปตามเขาก็แล้วกันนะครับแต่ตัวตัวเดียวผมผมให้ไม่ได้นะครับผมไม่สามารถที่จะให้ได้ ทำหวยตัวเดียวมันก็ไม่ต่างอะไรกับอะไรนะ คนบ้าซื้อหวยตัวเดียวแต่ถ้าเขาถูกก็ให้เขาถูกไปนะครับแต่ผมไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ผมจะ ยกไว้เป็นชุดแบบนี้นะครับสมาชิกท่านใดชอบเอานำไปใช้ได้เลยนะครับของผมแค่ปักหลักตรงๆนี่ก็ถือว่า มันมันเยอะแล้วนะครับสำหรับคนที่เขาทำเลขปักหลักตรงไม่ต้องกลับไม่ต้องโต๊ดอ่ะ แต่บางคนนี่ให้เลขโอ้โหตัวเดียวเลยอย่างเงี้ยโอ้ยตัวเดียวที่เอานิมนต์ท่านไปทำไปเถอะ <laughs> เอาเลยตามสบายนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ได้ มาทบทวนให้กับพวกท่านนะครับ เพื่อจะได้เห็นแนวทางที่มันชัดเจนนะครับ ส่วนหลักสิบนะครับเนี่ยหลักสิบก็ประมาณนี้นะครับ หลักสิบวันนี้จะอยู่ที่หกเจ็ดเก้าสองสี่นะครับ นั่นแหละ ที่มาของตัวนี้นะครับ สองกับหก ท่านท่านคิดว่าตัวไหนจะมานะครับสองห้า สองศูนย์แล้วก็หกศูนย์นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับอีกประมาณ สี่ห้า วันนะครับเดี๋ยว หลังหวยออกเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับท่านสมาชิก ที่มีศรัทธานะครับในตัวผม ท่านจัดตรงๆนะครับท่านไม่ต้องไปกลับนะครับ จัดตรงๆง่ายๆนะครับ สองตัวบน สามชุดตรง สองตัวล่าง สี่ชุดตรง แล้วก็ สามตัวบนสิบสองชุดตรงนะครับ ให้ท่านคัดเลือกหรือไม่ก็ ใส่มันทั้งหมดเลยนะครับ standard ไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็เราไปเน้นเอาตัวที่เราชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอได้เป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้กับท่านสมาชิกนะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับท่านที่ติดตาม ส่วนช่องหวยลาวนะครับ ช่องหวยลาว ก็ สามตัวแตกนะครับ ช่องหวยลาววันนั้นผมให้ไป เก้าสี่หกนะครับ หวยลาวออกเก้าหกสี่นะครับก็ถือว่าแตกนะครับสามตัวสามตัวบนแตก นะครับ สำหรับหวยลาวผมก็ได้ลงไว้ที่ช่องลาวแล้วนะครับท่านใดที่ สนใจหวยลาวก็ไปที่ช่องลาวได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง นะครับติดตามไปที่ช่องหวยลาวนะครับ สำหรับคนโลภอันนี้ขอเตือนสตินิดนึงนะครับ สำหรับคนที่โลภแล้วก็ไม่มีความจริงใจนะครับในตัวเลข ก็คือว่าเข้ามาดูปลุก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 กระโดดเข้ากระโดดออกยังกระลิงนะครับ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าพอเลขเข้าก็เข้ามาใหม่แต่พอเลขผิดเลขพลาดไปงวดหนึ่งก็ดีดออกดีดตัวเองออกแต่พอเลขเข้าก็ดีดเข้ามา คนประเภทนี้บ้านะครับโลภ นะครับตัวเอง ทำไม่ได้แล้วก็ไม่เคารพสิทธิ์ไม่เคารพความรู้สึกนะครับ กระโดดไปกระโดดมามันน่ารำคาญนะครับคนโลภ ท่านไม่ต้องโลภหรอกครับ ท่านปักไปเลยอาจารย์ใดอาจารย์หนึ่งก็แล้วแต่ท่าน แต่มาทำโดดข้ามโดดไปโดดมามันน่าเกลียดนะครับทำอย่างนั้นอย่าทำนะครับ ทำไมมาก็ไม่ต้องมานะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องเลขก็เลขฟรีๆนะครับท่านแค่กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจเขาแค่นั้นก็หรูแล้วครับอย่าทำตัวพิเรนนะครับอย่าทำตัวทุเรศ ครับก็ขอฝากนะครับท่านที่มีอาใจ เขาเรียกว่ามีอุปนิสัยโลภนะครับอย่าทำอย่างนั้นนะครับ ก็สำหรับงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่มีจิตใจอันบริสุทธิ์นะครับ จิตใจที่ไม่ ไม่มีความโลภจนน่าเกลียดนะครับก็ขอให้ทุกท่านถูกหวยสำหรับช่องของผมนะครับ ขอให้ท่านเป็นผู้โชคดีนะครับมีทรัพย์มีลาภเพิ่มพูนทวีนะครับแต่ไอ้สำหรับคนโลภผมขอสาปแช่งไว้เลย มึงซื้อยังไงมันก็ซื้อไม่ถูกหรอกหวยซื้อกลับไปกลับมานั่นแหละ อย่าทำตัวน่าเกลียดนะครับโลภเกิน ครับก็ขอฝากเตือนไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ คอยติดตามผมอยู่นะครับขอให้มีจิตใจที่ ตรงไปตรงมากันรู้เรื่องกันนะครับขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ